ลด bet กันนะ bet ห้า แล้วก็เปิดตัวโบแล้วก็เปิด สิบหมุน นะนะ <coughs> สวยช็อตนี้โอ้โหแต่ได้ตัวเล็กนะ ก็โอ้ย ช็อตนี้สองร้อยสามสิบแปดโอเคก็สวัสดีด้วยนะฮะวันนี้ก็มาเจอในช่องนินจาชาแนลกันนะทุกคนเออวันนี้มาอยู่กับเกม Shaolin Soccer นะทุกคน วันนี้จะมาจัดสวยๆงามๆให้ดูอีกครั้งนะจ๊ะนะจ๊ะเออวันนี้เราก็เอาทุนมาที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุด ห้าสิบสตางค์ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันยาวๆก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยทุกคนเออที่สำคัญคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามใดทั้งสิ้นนะเออดูเพื่อความบันเทิงรื่นเริงบันเทิงใจเท่านั้นนะ อ่าขออนุญาตขึ้น รถ bet กันนะ bet ห้า แล้วก็เปิดตัวโบแล้วก็เปิด สิบหมุน นะนะ <coughs> สวยช็อตนี้โอ้โหแต่ได้ตัวเล็กนะ ก็โอ้ย ช็อตนี้สองร้อยสามสิบแปดโอ้โหรู้เรื่องอะช็อตแรกอะ ชิเก้รางวัล super mega รางวัล mega เฉย scatter สามตัวเกมนี้ไม่มีซื้อ scatter นะทุกคน ช็อตแรกมาก็สวยนะทุกคนอุ้ย ขอขึ้นอนุญาตขึ้น bet สิบบาทแล้ว ต่อเนื่องนะ วันนี้เราจะไต่ bet ให้ดูนะ อืม แต่ช็อตแรกเปิดมาสวยมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าช็อตอื่นมันจะเป็นยังไงนะ เออสำหรับที่ที่ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตาม กันด้วยนะแล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดต ใหม่ๆนะนะ <coughs> สวย ได้วายอยู่นะ โอ้โหมันไม่ติดกันนะ ปึ๊บ อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้นะพอขึ้น bet มาเงียบมากเลยทุกคน bet ห้าบาทได้ช็อตเดียว ช็อตเดียวก็ได้อยู่ถ้าอยู่ได้นะโอ้โหสวยงาม อืม <coughs> เออทุกคน เงียบหรือเปล่าวะวันนี้เออ อ่า ขออนุญาตขึ้นเป็น bet ยี่สิบเลยนะ เออ กัดเออกดผิดกดผิดทุกคน ขึ้นไปสามสิบเฉยเลย เออ ดูกันสิทุนหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยจะเป็นยังไง จะอยู่หรือจะไป จะไปหรือจะอยู่ สวยงาม อยู่ได้ถ้าได้อยู่ ลงมาลูกพ่อ เฮ้ยทุกคน เงียบจัดเลยว่ะ ลงมาหน่อยลูกพ่อ อืม เฮ้ยทุกคน เบ็ดยิ่งสูงยิ่งเงียบว่ะ Shaolin Soccer เรานะ เออ ค่าย พี จี <coughs> อืม เงียบจริง ลงมาลูกพ่อ มาเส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  โอ้โห เงียบจริงไม่ติงนังอ่ะทุกคน เกินไป เกินไป เดี๋ยวผมจะเหลือทุนไว้สองร้อยไปแก้เกมหมื่นนะ เออ ถ้ามันไม่ขึ้นนะ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยกับ Shaolin Soccer วันนี้ไม่บวกนะ เออ วันนี้ช่วงเวลานี้ไม่แตกเลยนะทุกคน ก็โดนไปประมาณ เก้าร้อย นะ นะ เออ ก็ฝากไว้ด้วยกับ Shaolin Soccer และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องนินจา ชาแนล กันด้วยทุกคนนะ